สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันออนปริยางามสง่าค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชน และประชาสัมพันธ์สร้างความรับรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนในพื้นที่ ได้เข้าใจถึงโครงการพัฒนาระบบไมโครกริดในพื้นที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ นายสุธรรมสามทอง รักษาการนายกเทศมนตรี เทศบาลนครเกาะสมุย เป็นประธานเปิดงานประชาสัมพันธ์ และรับฟังความคิดเห็น โครงการพัฒนาระบบไมโครกริดในพื้นที่เกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีนายทรงวุฒิขันดี ผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนระบบไฟฟ้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ และให้ข้อมูลของโครงการ ณ ห้องประชุมใหญ่ สำนักงานเทศบาลนครเกาะสมุย อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ภายในงานมีการแนะนำที่มารายละเอียดของโครงการติดตั้งระบบไมโครกริดและติดตั้งระบบผลิตกระแสไฟฟ้าแบบทุ่นลอยน้ำหรือ Floating Solar ในพื้นที่เกาะสมุย ผลประโยชน์ที่ชุมชนจะได้รับ พร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ ตอบข้อซักถามให้กับผู้บริหารเทศบาลนครเกาะสมุย ประธานชุมชน และประชาชนในพื้นที่อำเภอเกาะสมุย เพื่อนำข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะดังกล่าว มาพิจารณาความเหมาะสมให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชุมชน ประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่เกาะสมุยต่อไป สำหรับพื้นที่เกาะสมุย PEA จะดำเนินโครงการพัฒนาระบบไมโครกริดในระยะที่ 1 ที่พุกระจูด ซึ่งมีศักยภาพสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าเต็มกำลังพื้นที่ถึง 4.6 เมกะวัตต์ พร้อมติดตั้งระบบไมโครกริดเพื่อช่วยบริหารจัดการระบบผลิต ระบบจำหน่ายไฟฟ้า ให้เกิดความสมดุลกับความต้องการใช้ไฟฟ้าของเกาะสมุย โครงการพัฒนาระบบไมโครกริดจะช่วยส่งเสริมการลดภาวะโลกร้อน ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ที่ส่งผลต่อปรากฏการณ์ภาวะเรือนกระจก ลดการระเหยของน้ำจืดที่มีอยู่จำกัดได้ถึง 47,000 ลูกบาศก์เมตรต่อปี เมื่อรวมกับโครงการโซล่าภาคประชาชนที่ติดตั้ง Solar Roof บนหลังคาบ้านเรือน จะช่วยส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชน มีส่วนร่วมในการผลักดันให้เกาะสมุยเป็นแหล่งผลิต Green Energy มุ่งสู่ Green Island ที่จะรองรับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ Green Tourist จากทั่วทุกมุมโลก เป็นแลนด์มาร์คใหม่ด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทย เวทีเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในครั้งนี้ ถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่จะช่วยสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนในพื้นที่ ได้เข้าใจถึงโครงการพัฒนาระบบไมโครกริดที่จะมาช่วยสร้างความมั่นคงของระบบไฟฟ้าในพื้นที่ ให้มีความมั่นคงปลอดภัย และยังส่งผลดีต่อภาคการท่องเที่ยว และชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออนปริยางามสง่าขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ